สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมา แกะซิงเกิลที่ 8 ของ BNK48 กันนะครับ ก็คือเพลง High Tension นะ โอเคครับตอนนี้ ก็ มีทั้งหมด 4 แผ่นนะครับ นี่ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 4 แผ่น แล้วก็มีเป็น mini photobook อีก 2 เล่มนะ นี่ครับ โอเคครับตัวนี้เป็น mini photobook อีก 2 เล่ม ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยเนาะขออนุญาตไปแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็แกะ ซีลพลาสติกออกแล้วนะนี่ ก็เดี๋ยวเราเริ่มดูกันที่แผ่นก่อนเลยเนาะ ที่แผ่นนะครับข้างหน้าก็จะเป็น เขียนว่าซิงเกิลที่ 8 นะครับแล้วก็ High Tension ข้างหน้าก็จะเป็น เซมบัสึของซิงเกิลนี้นะ นี่ ส่วนข้างหลัง ก็จะมี บอกเพลงที่มีมานะครับก็จะมี High Tension มีโดดดีดงแล้วก็จากใจผู้สาวคนนี้นะครับซึ่ง2เพลงรองจะเป็นเพลงที่ ประกอบภาพยนตร์ไทยบ้าน X BNK48 จากใจผู้สาวคนนี้เนาะ โอเคครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบไม่มีเสียงร้องนะ โอเค ตัวข้างนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันเลย พอเปิดเข้ามาข้างในก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็ไม่ต่างกันมาก นี่ประมาณนี้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันเลยเนาะ ตรงนี้มีเหมือนเดิมนะครับก็คือ จะแปะสติกเกอร์มาเนาะสำหรับเพื่อที่ให้มันล็อกแน่นๆนะ ยังไม่ได้แกะก็เดี๋ยวเราเปิดกันเลย เปิดเข้ามาข้างในก็จะเป็น นี่เป็นรูปน้ำหนึ่งนะครับเป็น center ของซิงนี้ โอเคครับนี่ ปึ๊บเปิดข้างในก็จะเป็นรูปนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะครับแล้วก็ มีตำแหน่งด้วยนะครับในบริษัท High Tension นี่ครับก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นนะครับ โอเคก็ทำออกมาสวยนะครับแผ่นก็สวยอยู่โอเคดี ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับมีแค่ตัวหนังสือเลยแต่สวยดีฮะ เสร็จแล้วต่อมานี่ครับ ข้างใน โอเคมีรูปด้วย นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใบแรกจะเป็นรูปอะไร รูปใครนะ โอเค จะสว่างไหมเอ่ย โอเคครับ1 2 3ปึ๊บ ใบแรกก็เป็นปูเป้แล้วครับเดี๋ยวนะ นี่ครับผมใบแรกเป็นปูเป้ครับ ใบแรกปูเป้ก็มาเลย โอเคครับผม แผ่นแรกนะครับผ่านไป เดี๋ยวแผ่นต่อๆไปเราจะดูแต่รูปกันเลยเนาะ โอเคครับแผ่นที่2ครับ รูปนี้เป็น โอเคครับงั้นเดี๋ยวเปิดกันเลยนะหนึ่งเดี๋ยว ปากซองอยู่ไหนเนี่ย ทางนี้ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษรองออกก่อน โอเคครับ ดูกันเลยครับ1 2 3ปึ๊บเป็นน้องเจนนะครับ โอเคก็ รูปที่2ก็เป็นน้องเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่3กันเลยเนาะ รู้สึกซิงเกิลนี้รูปเป็นแนวนอนหมดเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ1 2 3ปึ๊บเป็นแนวตั้งเลยฮะ โอ้ รูปนี้เป็นแบมบู พอบอกว่ารูปนี้เป็นแนวนอนหมดเลยแนวตั้งก็มาเลยครับ โอเคครับ รูปนี้เป็นแบมบูมา แผ่นสุดท้าย โอเคครับ มา เรามาดูกันนะครับว่าใบสุดท้ายจะได้ใครนะครับ1 2 3ปึ๊บ ใบสุดท้ายได้เป็นโมบายนะครับผม โอเคครับอันนี้ผ่านไปแล้ว4ใบ4แผ่นนะ ส่วนตัวนี้ เป็น mini photobook High Tension นะฮะ ตัวนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรมามั่ง เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลย อันนี้ผมตัดซองไว้แต่ยังไม่ได้เปิดตัวนี้ เป็น music card นะฮะ โอเค แถม music card มาให้ แล้วก็ ตัวนี้เป็น โอเคครับ mini photobook นะ อ้าวมีรูปมาให้ด้วยครับอ้าวได้เปิดแล้วครับได้เปิด โอเคเดี๋ยวเราเปิดรูปกันทีหลังนะขอดู mini photobook ก่อน หน้าแรกก็จะเป็นเขียนว่า High Tension นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นตำแหน่งใน High Tension Company โอเคตรงนี้จะมีเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็เป็นรูปนั้นหนึ่งที่เป็น center แล้วก็เป็นรูปของแต่ละคนนะฮะ มีเนื้อเพลงโดดดีดงจากใจผู้สาวคนนี้ แล้วก็เป็นรูปนะครับ โอเค ก็ จะเป็นประมาณนี้น่าจะเป็นรูปของ เซมบัสึทั้งหมดเนาะ ครบน่าจะครบแล้วมั้งครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะข้างหลังก็จะคล้ายๆกับของแผ่นซีดีนะ โอเค ใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดกว่านี้ก็ลองหาซื้อกันได้นะครับไม่รู้จะยังเหลืออยู่หรือเปล่า โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่รูปกันเลย กระดาษรองออกก่อน โอเคครับ1 2 3เป็นน้องแก้วนะครับ โอเค แล้วก็ mini photobook ชิ้นสุดท้าย ก็จะมี music card มาให้ด้วยเหมือนกัน โอเคแล้วเราก็จะมาดูรูปกันนะครับใบสุดท้าย โอเคครับใบสุดท้ายแล้วนะ1 2 3ปึ๊บ เป็นน้องนิกกี้นะครับ โอเคใบสุดท้ายเป็นนิกกี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าได้ใครมั่งนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าวันนี้เราได้ใครกันมั่งนะครับ ก็จะมีใบแรกนะครับ เป็นปูเป้ครับ ใบที่2เป็นเจน ใบที่3เป็นแบมบูครับ ใบที่4เป็นแก้วครับ ใบที่5เป็นโมบายนะครับ แล้วใบที่6เป็นนิกกี้นะครับ ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ